ผอสมเจตจอกแก้วนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระเทียมนะครับมา ครับและเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งนะครับประจำเขตเลือกตั้งนะครับ ที่เจ็ดนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับได้มาช่วยงานนะครับตั้งแต่เช้านะครับและอีกสักครู่ท่านก็คงจะได้เข้ามาช่วยเป็นกองเชียร์เป็นกำลังใจใหญ่นะครับเป็นพิธีกรร่วมนะครับในการที่จะ ชักชวนนะครับให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้ ร่วมกันเชียร์นะครับในการแข่งขันครั้งนี้และสำคัญก็คือท่านก็จะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งด้วยนะครับเพราะว่าเป็นนโยบายสำคัญของทางราชการนะครับที่ได้ แจ้งให้ทุกส่วนราชการนะครับได้ประชาสัมพันธ์ให้ทุก ส่วนราชการตลอดจนพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับได้ไปใช้สิทธิ์นะครับลงคะแนนสมาชิกสภาเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าเลือกสสนะครับในวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ครับลำดับนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสมเจตนะครับได้
ค่ะส่วน การตำแข่งขันตำข้าวลีลานะคะ ส่วนเกณฑ์การให้คะแนนแล้วก็คณะกรรมการต่างๆนะคะ เดี๋ยวทางหัวหน้าคณะผู้ประกวดนะคะ จะได้มาชี้แจงรายละเอียดให้ท่านทราบ ขอเรียนเชิญทางท่านพัฒนาการอำเภอสังขะค่ะ
ครับสำหรับการแต่ง ตำข้าวลีลานะครับ คนที่จะร่วมแข่งขันนะครับ แต่ละทีมนะครับห้าคนนะครับ เราจะใช้เวลาอยู่สามสิบนาทีด้วยกัน นะครับ แล้วก็ฟังเสียงนกหวีดนะครับ กรรมการจะให้สัญญาณโดยนกหวีด ตอนเริ่มนะครับ แล้วก็สิ้นสุดสามสิบนาที นะครับสามสิบนาทีแล้วให้แต่ละทีมหยุดเลยนะครับหยุดเลย ตอนนี้ยังไม่ให้ สัญญาณนะครับยังไม่ให้สัญญาณ ท่านไหนจะออกลีลาตอนนี้ก็เชิญไปก่อนนะครับกลัวจะเหนื่อยก่อนนะครับเพราะว่าแดดมันร้อน นะครับ ฟังเสียงนกหวีดนะครับตำบลตะคงขอเสียงหน่อยครับ พร้อมนะครับตำบลพระแก้วครับอยู่ไหนครับ
อาปาแก้วขอเสียงหน่อย
ตำบลขอนแตกครับ
ขอนแตกมาแล้ว
ตำบลบ้านจานมายังครับ
อาบ้านจานมาแล้ว
ตำบลทับทันครับอยู่ไหนครับ
อาทับทันพร้อมแล้ว
เช็คไปทีละตำบลนะครับตำบลสังขะครับ
อาสังขาพร้อมแล้ว
สังขะเสียงดังแต่ว่าสูงอายุกว่ากันนะครับ
เช็คลูกสากด้วยสากเก่าสากใหม่ เช็คครบเช็คสากให้ดีระวัง
ครับตำบลสกาดขอเสียงหน่อยครับ
อาสกาด อำเภอดม
เอาละครับ แต่ตำบลพร้อมยังครับ ส่งเสียงดังๆเลยครับ สอง หนึ่ง เอาละครับ เอาละครับ ให้ท่านอยู่ด้านนอกนะครับ ให้ท่านอยู่ด้านนอกนะครับ
ครับกองเชียร์ปรบมือดังๆนะครับ
กองเชียร์ไม่ต้องอยู่ด้านใน ขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับตอนนี้ท่านประธานได้ไปสร้างบรรยากาศนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานได้เดินชมและให้กำลังใจ
เอาละครับกองเชียร์ครับปรบมือดังๆนะครับ
ตำบลเลยครับ ตำบลพระแก้วต่อไปครับ ตำบลพระแก้ว
เอาละครับให้เวลาท่านสามสิบนาทีนะครับ
เอาละครับ บ้านชกตรงเลยนะครับจาก ตำบลบ้านชกนะครับ ก็
ขอเสียงทั้งหมดนะครับ
เข้ามาอยู่
โอ้ดังๆครับ
จากตำบลบ้านชกนะครับ โยกด้วยโยกด้วย อาตำบลดม
เอาละครับ ขอเสียงโห่ดังๆเลยครับ
สู้ไม่สู้ ครับ อันนี้ตำบลบ้านดมครับตำบลบ้านดม
เอามาแล้วเพลงให้ต่อเนื่องเลยหนุ่มดังๆลูก
ครับ เอาให้คนตำมีลีลานะครับ
เอาละครับโชว์ลีลาเต็มที่เลยนะครับ
รางวัลอยู่ที่ลีลาคนตำนะครับ
โยกหน้าโยกหลัง
ตอนนี้ตำบลขอนแก่นครับ จากตำบลขอนแก่น ครับแต่สมุทรเสียงดังๆนะครับกองเชียร์ เอาละครับ เอาละครับร่วมสนุกสนานกันได้เต็มที่เลยนะครับ
เอาละครับจากการ เอาละครับแต่ เหลือเวลา
เอาละครับ